หนูยา หนูนา ไม่ใช่หนูปากแดงนะครับ จะสั่นนิดนึงครับ ใส่ใบกะเพราเลยนะครับ กะเพราเป็นสวนเยอะๆ ครับ ผัดเผ็ดหนูนานะครับนี่ ใบมะกรูดใบกะเพรา หนูนาสับละเอียดครับ กินสมุนไพร กินกับข้าวสวยร้อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ วันนี้ หลังเลิกงานง่ายๆนะครับ เข้ากลางคืน จะมาผัดหนูนานะครับ นี่ครับ หนูนาย่างนะครับ ตัว เมนูเป็นหนูนาย่างครับ จาก นครสวรรค์เพื่อนเอามาฝากนะครับ ใส่ช่องฟิตไว้ สับให้ละเอียดเลยครับหนูนา สับให้ละเอียดนะครับ ผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับ ถ้าให้ร้อนนะครับ เอา พริกตะไคร้ใบมะกรูดที่เราโขลกเรียบร้อยนะครับแขวนลงไปผัดเลยครับ ผัดให้หอมนะครับ นี่เราจะผัดแห้งๆผัดหนูปากแดงนะครับโอ้ยไม่ใช่ครับ ผัดหนูนาครับ สูตรง่ายๆที่ผมเคยทำกินนะครับ หนูนาลงไปเลย หนูนาสับ <coughs> หอมมากเลยครับ วันนี้ผมจะผัดแห้งๆ ไฟแรงๆด้วยนะครับ ผัดจนหนูนาสุกนะครับ พอหยอดน้ำแล้วครบเรียบร้อยมันจะแห้งนิดนึง แล้วมาปรุงได้เลยนะครับ ชูรสครับ ตามใจชอบ รสดี รสดีครับ ไม่ต้องเยอะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขาทองหรือว่าซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งเพิ่มสีนะครับ ไม่ต้องเยอะ โอ้ สุดยอดเลย น้ำปลา ชุบกะเพราเป็นสวนเยอะๆ ครับ ใส่ใบกะเพราก็คือ เตรียมปิดแก๊สได้เลยนะ ผัดเผ็ดหนูนานะครับนี่ ใบมะกรูดใบกะเพรา หนูนาสับละเอียดครับ กินสมุนไพร กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ สวัสดีครับ ผัดเผ็ดหนูนานะครับ มากินด้วยกันนะครับ เลิกงานมาหิวข้าวมากเลย หุงข้าวสวยนะครับวันนี้ข้าวไหม้ด้วย นี่ครับคำใหญ่ๆ อร่อยครับ ใส่ลูกโดดด้วย ผัดเผ็ดหนูนาอร่อยจริงๆ โอ้ ใส่ใบมะกรูดด้วยครับนี่ เคี่ยวใบมะกรูดเลย อร่อยครับ เป็นกับแกล้มยิ่งอร่อย ไม่มีกลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นสมุนไพร อร่อยมาก ใส่ลูกโดด2ลูกครับ อร่อยมากครับ แซ่บมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมไปทำกินนะครับ หนูนา ผัดเผ็ดหนูนาหรือว่าหนูป่าแกงนะครับ สูตร AE Channel ใส่มะแขว่นทางเหนือนะครับ เพื่อนเอามาฝาก แล้วก็หนูนาเอามาจากนครสวรรค์ครับ ดักมาลอกหนังแล้วก็ย่างแห้งๆเอามาตั้งนานแล้วครับ ผมเพิ่งทำกินครับ เด็ดจริงครับ เป็นกับแกล้มเนี่ยเผ็ด เผ็ดมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง AE Channel นะครับ ไอด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ